สำหรับวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเพื่อสังคม ซี เอส อาร์ ของ BDMS เน้นสุขภาพเชิงป้องกัน Good Health and Well-being จึงเป็นที่มาของโครงการ Health Literacy ความรอบรู้ด้านสุขภาพ เพื่อประชาชนมีสุขภาพที่ดี บนวิถีแห่งความยั่งยืน เรามาร่วมเรียนรู้ด้วยกันนะคะ
อาการสูดสำลักสิ่งแปลกปลอมลงไปที่หลอดลมอะค่ะก็จะมีอยู่สองอย่างก็คืออันที่หนึ่งอาการสูดสำลักที่ลงไปขวางแค่บางส่วนเพราะฉะนั้นถ้าลงไปขวางแค่บางส่วนเนี่ยเด็กจะยังพูดได้เขาอาจจะแสดงอาการด้วยแค่การไอสักพักอาจจะหยุดเขาอาจจะไอมันออกมาเองได้แต่ภาวะสูดสำลักลงหลอดลมที่อันตรายถึงแก่ชีวิตได้ก็คือการที่สูดสำลักสิ่งแปลกปลอมเข้าไปขวางทางเดินหายใจทั้งหมดอันนี้อาการที่เราจะสังเกตได้คือหนึ่งเด็กจะร้องไห้หรือว่าจะพูดไม่มีเสียงถ้าเด็กโตหน่อยเนี่ยเขาจะเอามือมากุมที่คอนะคะให้เราเห็นหลังจากนั้นไม่นานเขาจะเริ่มมีอาการเขียวของที่ริมฝีปากหรือว่าที่มือนะคะหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ภาวะหมดสติแล้วก็จะเสียชีวิตถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือ ค่ะเมื่อมีภาวะสูดสำลักสิ่งแปลกปลอมและลูกเริ่มมีอาการร้องไม่มีเสียงเขียวนะคะสิ่งที่ผู้ผู้ปกครองควรทำก็คือจับเขาอุ้มประคองที่คอนะคะวางทาบที่บริเวณหน้าตักของเรานะคะใช้สันมือกระแทกแรงๆระหว่างกระดูกสะบักสองข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลังจากนั้นพลิกนะคะประคองที่คอนะคะให้ลูกนอนที่หน้าตักของเราเหมือนเดิมและจากนั้นกดที่ระหว่าง หัวนมของเด็กนะคะแรงๆห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะถ้าเห็นมีสิ่งแปลกปลอมออกมาให้หยิบออกถ้าเด็กยังคงร้องไม่มีเสียงนะคะหรือว่าเขียวให้ทำต่อพลิกกลับนะคะแล้วก็ทำแบบเดิมนะคะกระแทกแรงๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะแล้วก็พลิกกลับเหมือนเดิม แล้วก็กดระหว่างหน้าอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าเห็นสิ่งแปลกปลอมหยิบออกหรือถ้าเด็กเริ่มร้องก็ให้หยุดทำได้อาจจะต้องพาไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านถ้าทำไปแล้วสามครั้งเด็กยังคงร้องไห้ไม่มีเสียงต้องเริ่มขอความช่วยเหลือนะคะแต่ห้ามหยุดการช่วยเหลือให้ทำไปเรื่อยๆกระแทกห้าครั้งด้านหลังกระแทกกดหน้าอกด้านหน้าห้าครั้งนะคะ สาม สี่ ห้า นี่เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยชีวิตลูกได้นะคะหลังจากนี้ถ้าเกิดการที่เราช่วยเบื้องต้นไปแล้วลูกมีภาวะหยุดหายใจเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการนวดหน้าอกระหว่างรอแพทย์หรือว่า รถพยาบาลมารับนะคะ ค่ะเมื่อเราทราบวิธีการช่วยชีวิตเบื้องต้นของเด็กแล้วนะคะ สิ่งสำคัญกว่านั้นคือการป้องกัน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ด้วยอายุของเด็กวัยมากกว่า หก เดือนจนถึง สองถึงสาม ขวบ เขาจะชอบที่จะสำรวจโลก วิธีการสำรวจของเขาคือการหยิบทุกอย่างเข้าปาก เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องคอยเช็คพื้นรอบๆที่เขาเดิน หรือเวลาทานอาหารแนะนำให้นั่งทาน อย่าเดิน หรือว่าอย่าแกล้งให้เขาพูด หรือว่าหัวเราะระหว่างทานอาหาร นั่นจะเพิ่มโอกาสการสูดสำลักสิ่งแปลกปลอมลงหลอดลม ถ้าเราป้องกันได้เนี่ยก็จะสามารถทำให้ลูกของเราเติบโตแล้วก็มีชีวิตอย่างเป็นสุข